สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกท่านค่ะ AEY Group on Tour นะคะบุกมาที่เซ็นทรัลจันทบุรีกันอีกแล้วนะคะทุกท่านนะคะขณะนี้เป็นเวลา 02:15 นะคะใครยังไม่นอนขอเสียงหน่อยนะคะทุกท่านเอาละค่ะรอบนี้นะคะพี่น้องชาวจันทบุรีทุกท่านนะคะมาชมกันเลยค่ะว่า AEY Group on Tour ของเรานำรถรุ่นใดมาให้พี่น้องชาวจันทบุรีชมและจับจองกันถึงที่บอกเลยนะคะว่ารอบนี้สุดว้าวนะคะเพราะท่านจะได้มาพบกับรถกระบะเอามาเลยค่ะนะคะอันนี้จากค่ายดีพอลนะคะคือเป็นรถกระบะ Hunter K50 พูดเลยค่ะว่าเป็นรถกระบะนะคะรุ่นแรกในโลกนะคะที่ใช้ระบบ REEV คือใช้ทั้งระบบไฟฟ้าและน้ำมันที่สามารถทำให้รถไฟฟ้าคันนี้วิ่งได้ไกลถึง 900 กิโลเลยค่ะเอาละค่ะและรูปทรงบอกเลยนะคะว่าสุดล้ำจริงๆนะคะนี่เลยค่ะพี่น้องชาวจันทบุรีที่รักนะคะเหมาะสำหรับใช้งานมากถือว่าเป็นรถที่ออกแบบมาไปทางนู้นเลย อ้อมไปทางนู้นเลยอ้อมไปทางนู้นก่อน เดี๋ยวต้องถอยก่อนถอย อ่ะฮะเพราะว่าถ้าหักบนพรมเดี๋ยวพรมเขาจะเสียเอาละแล้วเดินไปทางนู้นแล้วก็ตวัดหน้าเข้าไปทางนู้นไปเลย นี่เลย ไม่ใช่ไปทาง หน้าไปทางอ๋อเอาไปทางนี้ก็ได้เอาไปทางนี้เอาไปเลย <laughs> เอาไปเลยไปเลยนะคะถือว่าอันนี้ก็คือการทำงานของเรานะคะ 2:00 กว่าแล้วเราก็ยังไม่นอนใครยังไม่นอนนะคะขอเสียงมาช่วยคุยกันหน่อยนะคะจะได้หายง่วงนะคะคันนี้พูดเลยนะคะว่าตื่นเต้นมากนะคะมันถือว่าเป็นรถกระบะนะคะที่ยกสูงแล้วก็มองแล้วเนี่ยคือ เป็นรถที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะคะเป็นกระบะที่ค่อนข้างใหญ่แล้วเทคโนโลยีล้ำหน้าตาล้ำสมัยนะคะทุกท่านนะคะนี่เลยค่ะเดี๋ยวเราจะพาชมกันนะคะใครสนใจพี่น้องชาวจันทบุรีอย่าพลาดนะคะยกมาให้ท่านชมกันถึงที่แล้วเรามี Deepal S05 มาด้วยนะคะใครสนใจก็มากันได้นะคะ Deepal S05 เนี่ยเดี๋ยวอาจจะมีการขยับมาลงกันวันพรุ่งนี้นะคะละค่ะอันนี้ก็จะเป็นตัว Deepal Hunter K50 และรถนำเข้าค่ะพลาดไม่ได้นะคะนั่นก็คือเอาผาดนะคะวันนี้มาให้ท่านชมและจับจองกันถึงที่เลยค่ะนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรุ่นเอาผาดและต่อท้ายนะคะนู่นเลยค่ะม้าป่าหนุ่มขุมพลังนะคะมัสแตงค่ะมาด้วยนะคะทุกท่านใครยังไม่นอนขอเสียงหน่อย เอาละค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราพาชมกันทีละคันนะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เอกจะมาไลฟ์ให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะใครสนใจอยากมาชมนะคะDeepal S05 เราก็มานะคะแต่ว่าเดี๋ยวก็อยู่ในช่วงของการจัดก่อนนะคะว่าพื้นที่ตรงนี้มันจอดได้ไหม4คันแต่ว่ายังไงซะก็คือมาหาเราเนี่ยเดี๋ยวพาลงไปชมได้เลยนะวันนี้ขอจัดกันก่อนนะคะอาจจะยุ่งอยู่เล็กน้อยนะคะ นี่เลยค่ะนะคะ Hunter มาแล้วจ้ะดูหน้าตาเขาดิทุกคนว่าเหมือนอะไร มันหล่อมากเลยนะคะเอาเป็นว่ามันคล้ายๆ Transformer เลยนะคะออกแบบมานี่ขับไปไหนมาไหนนี่ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันคือรถกระบะนะคะหน้าตานี่ก็คือสุดล้ำจริงๆนะคะแล้วก็เทคโนโลยีนะคะภายในนะคะอัจฉริยะจริงๆนะคะภายในก็กว้างขวาง ถือว่าเป็น 2 in 1 ดีกว่าระหว่างรถเก๋ง แต่ภายในนี่เหมือนรถเก๋งนะคะแต่ว่าก็คือใช้เป็นรถกระบะได้เลยเนาะนี่เลยค่ะ แล้วก็ body ค่อนข้างใหญ่เลยนะคะภายใน OR เลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาให้ชมกันนะคะคันนี้นะคะก็ เป็นตัวที่ใช้ทางน้ำมันและใช้ไฟฟ้านะคะแรงม้าจะได้อยู่ที่272แรงม้าค่ะมาต่อที่เอาผาดเลยค่ะ นี่เลยพี่น้องชาวจันทบุรีนะคะใช้ทำงานก็ได้นะใช้ออกสังคมก็ได้นะคะหรูหราเลยนะคะ และนี่ก็เป็นเอาผาดค่ะนะคะ มีรถพร้อมส่งมอบทันทีนะคะรถนำเข้าเราก็มานะคะก็คือทุกครั้งต่อไปออกบูธนะคะถ้าเรามีรถดีพอมาด้วยนะคะเราจะ บอกกันว่าเป็น AEY Group นะคะ AEY Group ก็คือจะทำจำหน่ายทั้งรถนำเข้าและจำหน่ายรถไฟฟ้าดีพอลด้วยนะคะค่ะเอาละค่ะมาต่อเลยค่ะ นี่นะคะวันนี้ม้าป่านะคะม้าป่าบุกกันมาถึงจันทบุรีค่ะม้าป่ามัสแตงนะคะม้าป่าพันธุ์ใหม่นะคะ นี่เลยค่ะโฉมใหม่ล่าสุดเลยนะคะมาให้พี่น้องชาวจันทบุรีชมและจับจองกันถึงที่และราคาพิเศษด้วยค่ะมาเลยค่ะตรงขึ้นมาเลย มาค่ะมาเลยมาเลย มาอีกโอเค โอเคค่ะ นี่เลยค่ะนี่เลยนะคะก็บอกเลยสงสัยจะจอดได้แค่3คันละมั้งมันก็แน่นแล้วจริงๆนะ นะคะถ้า S05 ใครสนใครมาก็พาชมลงเดี๋ยวอาจจะพาลงไปชมข้างล่างนะคะค่ะก็อันนี้นะคะก็จะเป็น มัสแตงนะม้าป่าหนุ่มคุ้มพลังพันไม้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมาไลฟ์นะคะให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะบอกเลยนะคะว่าโปรโมชั่นดีๆแล้วก็การออกบูธทุกครั้งนะคะเพื่อนๆช่วยกันแชร์หน่อยนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพราะว่าเพื่อให้สื่อของเราเนี่ยเข้าถึงลูกค้าจริงๆแล้วก็เดี๋ยวลูกค้าจะได้แวะกันเข้ามาทั้งลูกค้าทั้งแฟนคลับนะคะแวะกันเข้ามาได้นะคะมาให้กำลังใจกันได้นะคะ ค่ะใครยังไม่นอนบ้างมีใครทักมาไหมนอนยัง นอนยังไม่มีใครทักเลยง่วงกันแล้วเหรอ ฮะ <laughs> เอาละค่ะนี่นะคะบอกเลยนะคะว่าใครสนใจนะคะทักกันเข้ามานะคะราคาและโปรโมชั่นนะคะสุดพิเศษนะคะพี่น้องชาวจันทบุรีที่รักอย่าลืมมาหากันค่ะเราจะจัดกันอยู่ที่เซ็นทรัลจันทบุรีนะคะรอบนี้คือ5วันนะคะก็ตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะคะตั้งแต่วันที่10นะคะถึงวันที่14และวันพรุ่งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นวันหยุดนะคะ ของใครหลายๆคนเป็นวันพระใหญ่นะคะวันเข้าพรรษานะคะพาครอบครัวมาชมกันได้นะคะเรายกรถนำเข้าหรูพร้อมรถไฟฟ้าดีพอมาให้ท่านชมและจับจองกันถึงที่เลยค่ะตรงนี้ก็จะอยู่ บริเวณนี้นะคะ แล้วก็ตรงลาคอสนะคะหรือคอสหรือ Converse นะคะก็คืออยู่ชั้น G นะคะตรงบันไดเลื่อนนะคะใครสนใจก็แวะมาหากันได้เลย เอาละค่ะอยากดู Hunter ป่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยดูนะคะวันนี้ดึกแล้วเดี๋ยวพาลูกน้องกลับไปนอนก่อนพรุ่งนี้ลุยงานกันต่อนะคะถ้ายังไงใครสนใจทักมาย้ำนะคะดีพอ S05 เราก็มานะคะแต่ว่าดูแล้วน่าจะจอดข้างบนอาจจะแน่นไปนิดนึงนะคะก็เดี๋ยวอาจจะหาสถานที่จอดอยู่ข้างล่างใครสนใจก็ทักมาค่ะนะคะเอาละค่ะสนใจนะคะโทรเข้ามาได้เลยค่ะ 0866681999 นะคะหรือ @AEY Auto โทรพรุ่งนี้แล้วกันตอนนี้ 2:30 ละแอดมินหลับแล้วนะคะเอาละค่ะพาไปพบเด็กๆนี่คือการทำงานนะคะ 2:00 กว่าขยันไหมคะขยันมากๆเลยไหมขยันไหมคะง่วงไหมคะ ง่วงเอาแล้วที่เวลากินเหล้าเนี่ยออกไปหาผู้หญิงอย่างเงี้ยฮะอันนั้นมันดึกกว่านี้อีกไม่ง่วงเลยเหรอ
ไม่ง่วงครับยังสู้อยู่ครับ
เดี๋ยวสู้ตายใช่ไหม
สู้ครับสู้
แฟนดูอยู่ตายแน่
คุณเปิ้ลบอกว่ารถสวยทุกคันเลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะยังไม่นอนหรอคะ
สวัสดีค่ะพี่เอ๋คนสวย
ขอบคุณค่ะคุณน้องคนสวยคนหล่อนะคะเอาเป็นว่าอย่างนี้ละกันเนาะไหนๆก็มาดูกันแล้วเนาะไปดูข้างหน้ากันอีกนิดนึงเดี๋ยวพี่เอ๋เล่าอะไรให้ฟังนะคะว่าคืนนี้ก่อนจะนอนนะเนี่ยทุกคนก่อนจะนอนดูรถเลยที่คุณอยากได้ดูไว้เลยนะดูไว้เลยนะดูเสร็จนะคะคืนนี้ขอให้ฝันนะคะว่าคุณจะได้รถคันนี้ที่คุณใฝ่ฝันอยากจะขับขี่นะคะและขอให้คุณฝันเลยนะว่าคุณจะได้ขับขี่แล้วตื่นขึ้นมานะคะคุณจะมีพลังบวกนะคะแล้วคุณก็ซื่อสัตย์ขยันอดทนอดออมต่อยอดธุรกิจนะคะอยู่ตลอดเวลาแล้วสักวันหนึ่งรถนำเข้าหรูที่คุณใฝ่ฝันตั้งความหวังตั้งพลังไว้มันจะต้องเป็นของคุณลืมไปกล้องนี้ <laughs> โอเคถือ2กล้องนะคะเอาละค่ะวันนี้ลาเท่านี้ก่อนนะคะบ๊ายบายเอาละค่ะฝันดีนะคะทุกคนสาธุเร็วสาธุเร็วได้รถนำเข้าหรูแน่นอนเอาไปชมค่ะแล้วก็จบกันเท่านี้นะ
แรงเหลือเหลือเกินยิ่งไหว
ของเรามันอยู่ตรงไหนนะตรงนี้ใช่ไหม